ฉลาดรอบด้านแบบคน 1% ด้วยวิถีสามก๊กที่มองเกมขาด เล่นเกมเป็น และก็วางเกมได้ลึก สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่ 1 จงทำตัวให้เป็นน้ำไม่ใช่ก้อนหิน ในสนามรบนะคะ คนที่แข็งเกินไป มักจะหักก่อนคนอื่น แต่คนที่ไหลได้ในทุกสถานการณ์ เขาถึงจะอยู่รอดได้นานที่สุด ถ้าเกิดวันนี้คุณยังยึดติดกับความคิดเดิมๆ คุณอาจจะแพ้ตั้งแต่โลกเริ่มเปลี่ยนแล้วก็ได้นะคะ และนี่ก็คือบทเรียนจากซุนกวนค่ะ จงทำตัวให้เป็นน้ำไม่ใช่ก้อนหิน ในบรรดาผู้นำสามก๊ก ซุนกวนคือคนที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่ง เขาไม่ได้ฉลาดล้ำแบบขงเบ้ง ไม่ได้เด็ดขาดแบบโจโฉ แต่เขารอด และก็สามารถสร้างอาณาจักรง่อก๊กให้มั่นคงได้ เพราะเขามีคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดในยุคที่วุ่นวาย นั่นก็คือการปรับตัวนั่นเอง ซุนกวนรู้ว่าโลกเปลี่ยน ศัตรูเปลี่ยน พันธมิตรก็เปลี่ยน แต่คนที่ยังยึดติดกับแผนเดิมๆ คนที่ดื้อกับทางที่เคยเดิน ก็จะไม่มีทางไปต่อได้ในสนามจริง ในชีวิตจริงของคนเราก็เหมือนกันค่ะ หลายคนแพ้ไม่ใช่เพราะว่าไม่เก่ง แต่เพราะว่าไม่ยอมปรับ ไม่ยอมเปลี่ยน ไม่ยอมยืดหยุ่นนั่นเอง คิดว่าความแน่วแน่คือความมั่นคง แต่จริงๆแล้วมันก็อาจจะกลายเป็นกับดักที่เราสร้างเพื่อมาขังตัวเองก็เป็นได้ น้ำไม่เคยแข็ง แต่ก็ไม่เคยแพ้ น้ำไม่เคยยึดติด แต่ก็สามารถฝ่าไปทุกสิ่งทุกอุปสรรคได้ แม้แต่หินที่แข็งที่สุด ก็ยังโดนน้ำกัดจนกร่อน ดูอย่างซุนกวน เขาก็ไม่ยึดติดกับศัตรูหรือว่ามิตรสหาย เขากล้าที่จะสร้างพันธมิตรกับคนที่เคยรบกัน กล้าถอยเมื่อยังไม่พร้อมที่จะชนะ และก็กล้ารอจนเวลาสุกงอม แล้วก็ค่อยลงมือเด็ดขาด คนที่รอดได้ในสนามแห่งยุทธศาสตร์ ไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุด แต่คือคนที่รู้จังหวะของลม รู้ทางไหลของน้ำ และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเป็นอะไร เพราะในโลกนี้นะคะ ไม่ได้ต้องการคนที่แข็งตลอดเวลา แต่ต้องการคนที่อยู่รอดจนถึงวันสุดท้ายได้ต่างหาก ฉะนั้นจำไว้นะคะว่าอย่าเป็นหินที่รอแตก แต่จงเป็นน้ำที่ไหลผ่านได้ทุกอย่าง แล้วก็ค่อยๆกัดเซาะศัตรูทีละนิด จนพังลงโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า ใครกันแน่ที่เอาชนะได้ ข้อ 2 คำพูดมีค่าน้อยกว่าการกระทำ โลกนี้ไม่ได้ขาดคนพูดดี แต่ขาดคนที่ลงมือทำจริง ถ้าเกิดว่าคุณยังมัวแต่พูดว่าจะทำ วันหนึ่งคุณก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นคนอื่นทำไปได้ไกลกว่าแล้วค่ะ นี่คือบทเรียนจากเล่าปี่ คือคำพูดมีค่าน้อยกว่าการกระทำนั่นเอง เล่าปี่ไม่ใช่คนที่พูดเก่ง เขาไม่ได้มีวาทศิลป์แบบขงเบ้ง ไม่ได้มีอำนาจเหมือนกับโจโฉ แต่เขาคือหนึ่งในผู้นำที่มีคนรักมากที่สุดในสามก๊ก เพราะเขาลงมือทำทุกครั้งที่พูด และแม้ว่าจะไม่ได้พูดเขาก็ยังทำ เล่าปี่ไม่เคยประกาศว่าจะรักใคร แต่เขาเสี่ยงชีวิตเพื่อน้องร่วมสาบาน ไม่เคยคุยว่าจะสร้างอาณาจักรใหญ่ แต่ทุกครั้งที่ล้ม เขาก็ลุกขึ้นมาใหม่จนกลายเป็นจักรพรรดิแห่งจกก๊ก ในโลกแห่งความเป็นจริงก็เช่นกันค่ะ คุณจะพบคนมากมายที่บอกว่าอยากรวย บอกว่าอยากจะเปลี่ยนชีวิต บอกว่าปีนี้เดี๋ยวจะเริ่มต้นใหม่ แต่สุดท้ายก็ผ่านไปเป็น10 ปี คำพูดพวกนั้นก็ยังอยู่ในปากเหมือนเดิม ไม่ได้กลายเป็นอะไรขึ้นเลย เล่าปี่สอนเราว่าไม่ต้องพูดให้มาก แต่จงลงมือให้มากกว่าคำพูด เพราะโลกนี้นะคะ ไม่ได้ตัดสินจากสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำ แต่มันจำแค่สิ่งที่คุณทำจริงเท่านั้น หลายคนเสียเวลาไปกับการอธิบาย ว่าเขาเป็นคนดี เขาเป็นคนเก่ง เขาจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ทั้งที่ความจริงก็คือ คุณไม่ต้องอธิบายอะไรเลยค่ะ ถ้าคุณกล้าทำให้มันเกิดขึ้นได้จริง เพราะคนที่เปลี่ยนโลก ไม่ใช่คนที่พูดได้สวยหรูที่สุด แต่คือคนที่ล้มแล้วยังลุก เหนื่อยแล้วก็ยังเดิน เจ็บแล้วก็ยังยิ้ม แล้วก็ลงมืออีกครั้งแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นก็ตาม เล่าปี่ไม่ต้องบอกใครว่าเขาคือผู้นำที่ยิ่งใหญ่ แต่ทุกครั้งที่เขาทำเพื่อพวกพ้อง คนก็พร้อมจะเดินตามเขาไปจนถึงวันตาย ขอเพียงแค่คุณเริ่มลงมือวันนี้ แม้ว่าจะไม่มีใครฟังก็ตาม วันหนึ่งนะคะ โลกจะเงียบเพื่อฟังคุณเดินเอง ข้อ 3 อย่าพูดมากเวลาได้เปรียบ คนที่พูดมากหลังจากที่ชนะ มักจะแพ้ก่อนที่เกมจะจบ เพราะความได้เปรียบไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเอาไปอวด แต่คือสิ่งที่ควรเก็บไว้ให้ศัตรูเดาไม่ออกนั่นเองค่ะ นี่คือบทเรียนจากขงเบ้ง ก็คืออย่าพูดมากเวลาที่เราได้เปรียบ ถ้าคุณสังเกตพฤติกรรมของขงเบ้งยามที่เขากำลังได้เปรียบนะคะ คุณจะไม่เห็นเขาตะโกน ไม่เห็นเขาโอ้อวด ไม่เห็นแม้แต่แววตาของความหลงตัวเอง แต่สิ่งที่คุณจะเห็นก็คือความเงียบค่ะ เงียบเหมือนน้ำก่อนพายุ เงียบแบบคนที่รู้ว่าศึกครั้งใหญ่ยังรออยู่ข้างหน้า เพราะขงเบ้งรู้นะคะว่าคนที่ได้เปรียบในวันนี้ อาจจะเป็นเหยื่อในวันพรุ่งนี้ก็เป็นได้ ถ้าเกิดว่าเผลอเปิดไพ่ให้คนอื่นได้เห็นนั่นเอง ในชีวิตจริงก็เช่นกันนะคะ หลายคนพอได้เปรียบหน่อยก็พูดไม่หยุด ขุดศัตรูโชว์เหนือเยาะเย้ย แต่ลืมไปค่ะว่าในสนามที่ยังไม่จบ เกมมันสามารถเปลี่ยนได้ทุกวินาที ศัตรูอาจจะเงียบ เพราะว่าเขากำลังเรียนรู้ คู่แข่งอาจจะนิ่ง เพราะว่าเขากำลังรอจังหวะ และความได้เปรียบที่คุณเอาไปพูดนั่นแหละ มันก็อาจจะกลายเป็นไพ่ลับ ที่คุณแจกให้เขาใช้ฟรีๆก็ได้ ขงเบ้งก็เลยเลือกที่จะนิ่ง เพราะเขารู้ว่าความนิ่งคือการควบคุมสนาม เมื่อเขานั่งเงียบหลังม่าน คนที่สนามก็เริ่มเคลื่อนไหวตามเกมของเขา นั่นแหละค่ะ คือพลังของการไม่พูด แต่ให้การกระทำเป็นเสียงแทน บทเรียนนี้อยากจะฝากถึงทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังได้เปรียบ ถ้าคุณรู้ว่าเกมนี้คุณสามารถควบคุมได้ อย่าเพิ่งรีบร้อนค่ะ อย่ารีบอวด อย่าพูดเยอะ แต่จงเก็บพลังไว้ในใจ และก็รอจังหวะที่จะปล่อยหมัดเดียวให้ขาด แต่ทุกครั้งที่ลงมือทั้งสนามก็สงบ แล้วก็ไม่มีใครกล้าต้านได้เลยค่ะ ข้อ 4 ระวังความใกล้ชิดจะกลายเป็นภัย คนที่อยู่ใกล้ชิดที่สุด บางทีก็เป็นคนที่แทงข้างหลังคุณได้ลึกที่สุดเช่นกันค่ะ ความใกล้ชิดไม่ได้แปลว่าจะปลอดภัยเสมอไป แต่บางทีมันคือกับดักที่คุณสร้างเองด้วยความไว้ใจ นี่คือบทเรียนจากกวนอูค่ะ เขาบอกว่าจงระวังความไว้ใจ เพราะว่ามันจะกลายเป็นดาบที่แทงกลับมา ในประวัติศาสตร์ของสามก๊ก ไม่มีใครไม่รู้จักกวนอู เขาเป็นนักรบผู้กล้า จิตใจสูงส่ง ภักดีต่อเล่าปี่อย่างที่ไม่มีวันสั่นคลอน แต่ความภักดีที่เขามีกลับกลายเป็นจุดตาย เพราะเขาเผลอไว้ใจคนที่อยู่ใกล้ตัว ไว้ใจมากจนลืมระวัง และสุดท้าย กวนอูก็ถูกล้อม ถูกหักหลัง และก็ถูกฆ่าอย่างไม่ทันตั้งตัว บางทีนะคะ สิ่งที่อันตรายที่สุดในชีวิตก็ไม่ใช่ศัตรู แต่คือมิตรที่ยังไม่เคยผ่านศึกกับเราเลยต่างหาก คุณไว้ใจเขาเพราะว่าเขายิ้มให้ คุณคิดว่าเขาคือคนของคุณ เพราะว่าเขาเดินตามคุณ แต่คุณลืมดูไปค่ะว่า เขาเคยลุยไปกับคุณกี่ครั้งคะ เขาเคยเสี่ยงเพื่อคุณไหมคะ เขาเคยซื่อสัตย์ตอนที่คุณลำบาก หรือแค่โอบไหล่ตอนที่คุณรุ่งเรือง กวนอูเขาพลาด เพราะเขาคิดว่าทุกคนเห็นค่าความดี แต่โลกนี้มันไม่ได้แฟร์ คนดีก็สามารถถูกหักหลังได้ ความเชื่อก็ถูกใช้เป็นจุดอ่อนได้ และความใกล้ชิดก็ถูกเปลี่ยนเป็นทางลัดในการแทงให้เจ็บที่สุดได้ นี่คือบทเรียนของกวนอู ไม่ใช่ความโหดร้ายของศัตรูค่ะ แต่คือเรื่องของความประมาทของตัวเอง เราที่เปิดประตูให้กว้าง เราที่ไม่วางระยะห่าง เราที่ให้ใจก่อนที่จะได้รู้จักนิสัยหลังจากผ่านศึกจริงๆ อยากจะฝากถึงทุกคนที่กำลังมีคนใกล้ตัว อย่าเพิ่งให้ใจเขาทั้งหมด อย่าเพิ่งคิดว่าเขาจะซื่อสัตย์เพียงเพราะว่าเขาอยู่ข้างๆ จำไว้นะคะว่าคนที่จะเดินไปกับคุณได้ไกล ต้องไม่ใช่คนที่แค่อยู่ใกล้ แต่จะต้องเป็นคนที่เคยเจ็บ เคยเหนื่อย และก็ยังไม่ทิ้งคุณในวันที่คุณแพ้นั่นเอง เพราะว่าคนที่ซื่อสัตย์จะไม่ทำให้คุณต้องใช้ความดีไปจ่ายกับความโหดร้าย ข้อ 5 คนที่ยอมยกให้ก่อน มักจะได้ครอบครองทีหลัง คนบางคนนะคะ ยอมถอยหนึ่งก้าวไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะว่าเขากำลังจะเดินเกมใหญ่ การเสียเปรียบในบางครั้งก็ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือกับดักที่วางไว้ให้คนอื่นเดินเข้ามาติดเอง และนี่ก็คือบทเรียนจากซุนกวนค่ะ ยอมให้ก่อนเพื่อที่จะได้มากกว่าในภายหลัง มีเรื่องหนึ่งในสามก๊กนะคะ ที่ดูเหมือนจะเล็ก แต่จริงๆแล้วแฝงไปด้วยกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งมาก ก็คือการยืมเมืองเกงจิ๋ว เล่าปี่ยืมเมืองนี้จากซุนกวน ซุนกวนก็ไม่ได้ขัดใจยกให้ทันที แต่คนที่คิดว่าซุนกวนใจดี คุณคิดผิดค่ะ เขาไม่ได้ใจดี แต่เขาใจเย็นกว่าค่ะ เขารู้ดีว่าถ้ายื้อก็จะแตกหัก ถ้ายอมก็ยังควบคุมได้ นี่แหละค่ะ คือเกมของคนฉลาด คนที่เข้าใจว่าไม่ต้องได้ทุกอย่างในตอนนี้ เพราะว่าบางสิ่งให้เขาไปก่อนเพื่อแลกกับอำนาจที่ใหญ่กว่าในอนาคต โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่อยากจะชนะเดี๋ยวนั้น แต่คนที่ขึ้นไปสูงสุด มักจะเป็นคนที่ยอมแพ้เล็กๆได้ก่อน ยอมให้ ยอมเสีย ยอมถอย แล้วก็ใช้เวลารอจังหวะ วางหมากซ้อนให้แน่น และพอถึงเวลาแค่เดินหมากเดียวทุกอย่างก็อยู่ในมือ คุณลองมองชีวิตของคนรอบๆตัวในตอนนี้สิคะ มีใครบ้างที่คุณรู้สึกว่าเขาเอาเปรียบคุณอยู่ เขาขอยืม คุณก็ให้ เขาขอความช่วยเหลือ คุณก็ยื่นมือไป บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องเสียสละอยู่ฝ่ายเดียว แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณให้นั้นคือการวางเกม คือการสร้างหนี้บุญคุณ คือการให้คนอื่นรู้ว่า คุณไม่ใช่คนงี่เง่า แต่เป็นคนที่มองการไกล วันหนึ่งคุณก็จะเป็นคนที่คนเหล่านั้นต้องเดินกลับมาหา เพราะเขาจะรู้ว่าคุณคือคนที่เขายืมได้ แต่ไม่ควรเล่นด้วย เกมชีวิตมันไม่ใช่เรื่องของใครชนะไวกว่า แต่มันคือใครวางเกมได้ไกลกว่าต่างหากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ากลัวที่จะเป็นคนที่ยอมให้ก่อน แต่จะต้องมั่นใจว่าคุณให้ในจังหวะที่คุณวางเกมไว้แล้ว เหมือนที่ซุนกวนไม่เคยเสียเมือง แต่เขาได้ทั้งภาพความเป็นผู้นำ และก็ได้รู้จักศัตรูที่แท้จริงว่าอยู่ตรงไหน ข้อ 6 สั่งให้คนนับถือ ไม่ใช่แค่เชื่อฟัง คนบางคนนะคะมีอำนาจแค่ในตำแหน่ง แต่ไม่มีใครอยากตายแทนเขา การเป็นผู้นำไม่ใช่แค่สั่งได้ แต่ต้องทำให้คนยอมตายแม้ในวันที่ไม่มีคำสั่ง นี่คือบทเรียนจากเล่าปี่ ผู้นำที่น่านับถือไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุด แต่คือคนที่คนยอมตายแทนได้ ในโลกแห่งสามก๊กที่เต็มไปด้วยเล่ห์กล มีอยู่คนหนึ่งค่ะ ที่ไม่ได้มีกองทัพใหญ่ ไม่ได้มีทรัพย์มากมาย แต่กลับมีหัวใจของคนรอบตัว จนใครต่อใครยอมเดินตาม แม้จะรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยเลือดและก็น้ำตาก็ตาม และคนคนนั้นก็คือเล่าปี่นั่นเอง เล่าปี่ไม่ได้ปกครองด้วยอำนาจ แต่ปกครองด้วยความเมตตา เขาไม่ได้ทำให้คนกลัว แต่ทำให้คนศรัทธา ในวันที่กวนอูตาย เล่าปี่ร้องไห้ทั้งน้ำตา ไม่ใช่เพราะว่าเสียแม่ทัพ แต่เพราะว่าเสียเพื่อน เขาไม่เคยผลักภาระ ไม่เคยโทษลูกน้อง แม้ว่าลูกน้องจะพลาด เขาก็ยังยืนอยู่ข้างคนของตัวเองเสมอ คนแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้คนทั้งกองทัพแม้ว่าจะเล็ก แต่กลับแน่น ทำให้ทหารแม้ว่าจะเหนื่อย แต่ก็ไม่เคยหนี ทำให้ทุกคนพร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อปกป้องผู้นำคนนี้ แล้วลองหันมาถามตัวเองนะคะว่า คุณกำลังใช้อำนาจเพื่อบังคับคน หรือว่าใช้หัวใจเพื่อให้คนยอมรับ คำสั่งที่ดังที่สุดในโลก ไม่ใช่เสียงที่เปล่งออกจากปาก แต่มาจากการกระทำที่สื่อถึงใจ ผู้นำที่ดีไม่จำเป็นต้องขู่ แต่ต้องเป็นตัวอย่าง ไม่ต้องพูดให้มาก แต่ต้องทำให้คนรู้ว่าอยู่กับคุณแล้วปลอดภัย เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ คนเราไม่ได้ยอมตามใครเพราะว่ากลัว แต่จะยอมตามเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวคุณ และเมื่อเขายอมตายแทนคุณได้ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ข้อ 7 กล้าตัดคนที่ไม่ได้ไปทางเดียวกัน บางครั้งนะคะ คุณไม่ได้ล้มเพราะศัตรู แต่เพราะว่าคนของคุณเอง และยิ่งคุณลังเลที่จะตัดคนเหล่านั้น ก็จะกัดกินทีมของคุณจากข้างในจนไม่เหลืออะไรเลย นี่คือบทเรียนจากโจโฉค่ะ ถ้าใจไม่ไปทางเดียวกัน ต่อให้เก่งแค่ไหนก็ต้องตัด ในยุคสามก๊กนะคะ ศัตรูที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ขุนศึกฝ่ายตรงข้าม แต่คือคนในที่อยู่ข้างตัว แต่แอบหวังจะล้มคุณ โจโฉรู้เรื่องนี้ดี เขาคือแม่ทัพที่เฉียบขาด และก็ไม่เคยลังเลแม้แต่น้อยที่จะตัดทิ้งคนที่ทรยศหรือว่าสองใจ แม้ว่าคนคนนั้นจะเคยร่วมศึก เคยร่วมรบ เคยมีผลงานมายิ่งใหญ่เพียงใดก็ตาม แต่ถ้าใจไม่ตรงกัน โจโฉก็ไม่เคยปล่อยไว้ให้เป็นพิษ เพราะเขารู้นะคะว่าหนึ่งคนที่ไม่ภักดี มีค่าเท่ากับศัตรูทั้งกองทัพ นี่คือบทเรียนที่หลายคนก็มองข้ามกัน หลายคนทนอยู่กับคนที่ดูเหมือนจะอยู่ข้างเรา แต่ในใจไม่เคยซื่อสัตย์ ไม่เคยพร้อมที่จะเดินเคียงข้าง เอาแต่คอยจับผิด ล้วงข้อมูล หรือว่าดึงเราให้ลงเวลาที่เราจะขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องล้างแค้นใครหรอกค่ะ แต่คุณจะต้องเด็ดขาดกับคนที่ไม่ควรอยู่ในวงของคุณ บางครั้งการปล่อยให้เขาอยู่ ก็เท่ากับคุณกำลังผลักตัวเองสู่จุดพัง ทีมที่แข็งแรงไม่ใช่ทีมที่เต็มไปด้วยคนเก่ง แต่คือทีมที่ไว้ใจกันได้หมดทั้งโต๊ะ ไม่มีหนอนบ่อนไส้ ไม่มีคนตีสองหน้า เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากโต อยากสำเร็จ อยากชนะ อย่ามัวแต่ลังเลกับคนที่ไม่ได้อยากชนะไปกับคุณ จงเด็ดขาดนะคะ อย่าให้ความเกรงใจมากลายเป็นเครื่องมือของคนที่พร้อมจะหักหลังคุณได้ทุกเมื่อ จำไว้นะคะว่าความจงรักภักดีสามารถสร้างทีมได้ แต่ถ้าไม่มีทีมก็จะพังแม้ว่าจะมีพรสวรรค์เต็มมือก็ตาม ข้อ 8 อย่าประเมินตัวเองเกินความเป็นจริง ความกล้าไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันมาพร้อมกับความดื้อดึง เพราะว่าหลายคนไม่ได้แพ้เพราะว่าขาดความมั่นใจ แต่แพ้เพราะว่ามั่นใจจนเกินไป จนไม่ฟังใครเลยแม้แต่คนเดียว นี่คือบทเรียนจากเตียวหุยนะคะ กล้าอย่างเดียวไม่พอ จะต้องกล้าฟังด้วย เตียวหุยเป็นหนึ่งในนักรบที่คนยุคนั้นต่างก็เกรงใจ เขากล้าชนทุกศึก ดุดันทุกสนาม และก็พร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อเล่าปี่และก็พี่น้องได้ทุกเมื่อ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยมีก็คือ หูที่ฟังคำเตือนของใคร เขาใจร้อนเกินไป เชื่อมั่นในตัวเองเกินไป จนไม่เห็นว่าคนรอบข้างเริ่มหวั่นใจ และนั่นแหละค่ะ คือจุดที่เขาเปิดโอกาสให้ศัตรูลอบฆ่าเขาได้อย่างง่ายดาย ในโลกของความจริง เรามักจะยกย่องคนที่มั่นใจ แต่ไม่มีใครสอนเราว่ามั่นใจเกินไปแบบที่ไม่ฟังใคร คือหายนะอย่างเงียบๆที่กำลังนับถอยหลังอยู่ในเงา หลายคนล้มเพราะคิดว่าตัวเองรู้อยู่แล้ว ทั้งที่ในความเป็นจริง ยังไม่เคยฟังคนที่ผ่านเส้นทางนั้นมาก่อนเลยด้วยซ้ำ จำไว้นะคะว่าเสียงที่ดังที่สุดในห้อง ไม่ใช่เสียงที่ถูกต้องเสมอไป และคนที่กล้าหาญที่สุด ก็ควรที่จะกล้าที่จะเงียบฟังเวลาที่ควร ความกล้าจะพาเราไปได้ไกล แต่ความถ่อมตัวที่จะเรียนรู้จะพาเราไปได้ตลอดรอดฝั่ง ฉะนั้นอย่าให้ความมั่นใจกลายเป็นกำแพงที่ขังตัวเอง เพราะแม้แต่คนที่เก่งที่สุดก็ยังต้องมีวันที่ฟัง และบทเรียนจากเตียวหุยไม่ใช่แค่เรื่องของความกล้า แต่คือคำเตือนที่บอกว่าจงกล้าพอและก็ถ่อมตัวให้ทัน ก่อนที่ศัตรูจะใช้จุดตายของเรามาปิดเกมได้นั่นเอง ข้อ 9 คนที่คิดเร็วมักจะชนะเกม คนธรรมดาคิดแค่พรุ่งนี้ แต่คนที่เหนือกว่าเขาคิดข้ามปีข้ามเกมแล้วก็ข้ามใจคนไปเลยค่ะ และนั่นแหละค่ะ คือเหตุผลที่ว่าทำไมขงเบ้งจึงอยู่เหนือทุกสนามศึก แม้ว่าจะมีคนมากกว่า มีพลทหารมากกว่า แต่ก็ไม่ได้มีใครลึกเท่าเขาเลย ขงเบ้งไม่เคยวางแค่แผนเดียว ถ้าเกิดว่าแผนแรกได้ผล เขาก็จะขยายผลทันที แต่ถ้าแผนแรกพัง เขาก็จะพลิกเกมด้วยแผน2 แต่ถ้าโดนซ้อนเกม เขาก็ยังมีแผนสำรองที่3รอไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ไม่ใช่แค่การวางแผน แต่มันคือกระบวนการคิดแบบคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองอยู่ในมือใคร ขงเบ้งไม่เคยปล่อยให้ดวงชะตาหรือว่าความหวังพาเขาไปไหน เขาจะใช้สมองควบคุมทุกอย่าง แม้แต่ความพลาดก็ยังต้องถูกวางแผนไว้ล่วงหน้า ว่าจะล้มยังไงให้ยืนใหม่ได้ทันที ในชีวิตจริงก็เช่นกันค่ะ เคยถามตัวเองบ้างไหมคะว่าวันนี้มีแผน2หรือยัง ถ้าเกิดว่าไม่ คุณไม่ได้กำลังเล่นแค่เกมชีวิต แต่คุณกำลังยืนอยู่กลางสนามแบบที่ไม่รู้ว่าใครจะยิงใส่คุณตอนไหน เพราะว่าคนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่มองไกลกว่าทุกคนในวง ขงเบ้งไม่เคยประมาท เขาคิดลึกกว่าศัตรู รู้ทันกว่าคนในค่ายตัวเอง แล้วก็มองไกลกว่าใครจะเดาได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะอยู่เหนือเกม อย่าใช้แค่ปฏิกิริยา จงใช้การวางเกมล่วงหน้า เพราะชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องของคนที่เร็วที่สุด แต่คือเรื่องของคนที่วางเกมล่วงหน้าได้ลึกที่สุดต่างหาก ข้อ 10 ทุกคนมีจุดแตกหัก อย่าคิดว่าคนที่เงียบเขาจะไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะวันที่เขาขาดความอดทนขึ้นมา คุณอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะขอโทษก็ได้ คนทุกคนมีจุดแตกหักค่ะ แม้แต่คนที่เฉียบขาดที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างโจโฉ ก็ยังมีขีดจำกัดของความอดทน ในยุทธจักรสามก๊ก มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งกล้าพูดจาเสียดสีโจโฉต่อหน้าคนอื่น คำพูดนั้นอาจจะดูแค่สะกิดใจสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับผู้นำที่ต้องคุมทั้งก๊ก คุมทั้งกองทัพ นั่นคือการดูแคลนศักดิ์ศรีนั่นเอง โจโฉไม่ได้ตอบโต้ทันทีเขาแค่เงียบ แต่วันรุ่งขึ้น ทั้งตระกูลของชายคนนั้นถูกสั่งประหารทั้งหมด นี่ไม่ใช่แค่การแก้แค้น แต่มันคือบทเรียนที่คนทั้งแผ่นดินต้องจดจำ โลกแห่งความจริงก็ไม่ได้ต่างกันค่ะ บางคนดูนิ่ง ดูไม่ว่าใคร ดูเหมือนเป็นคนใจเย็น แต่คุณไม่เคยรู้เลยว่าเขาเก็บทุกคำพูดไว้อย่างเงียบๆ และเมื่อไหร่ที่คุณดันเขาไปถึงขีดจำกัด เมื่อนั้นแหละค่ะ คุณอาจจะเจอกับด้านที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนก็เป็นได้ ฉะนั้นอย่าคิดว่าความอดทนของใครเขาจะไม่มีวันหมด อย่าคิดว่าเขาไม่พูดเท่ากับเขาไม่รู้ อย่าลองของกับคนที่คุณก็ไม่รู้ว่าในใจของเขามีไฟขนาดไหน และที่สำคัญนะคะ อย่ากดใครให้ถึงจุดแตกหัก เพราะว่าบางครั้งความเสียหายที่ตามมา อาจจะใหญ่เกินกว่าคำว่าขอโทษจะสามารถแก้ไขได้ โลกนี้มีคนที่ใจเย็น แต่น้อยคนนักนะคะ ที่จะใจเย็นได้ตลอดไป จงให้เกียรติแม้กับคนที่ไม่ตอบโต้คุณ เพราะคุณไม่มีวันรู้หรอกค่ะว่า ในใจของเขากำลังรออะไรอยู่ ข้อ 11 อย่าให้ความดีของเราถูกใช้เป็นกับดัก คุณเคยเป็นคนดีจนรู้สึกเหมือนกับตัวเองโง่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเคย คุณไม่ได้คิดไปเอง เพราะในโลกนี้คนที่จริงใจก่อน มักจะถูกเอาเปรียบก่อน ในสามก๊กเล่าปี่คือคนที่ขึ้นชื่อเรื่องของความจริงใจ มีเมตตา มีคุณธรรม แต่คุณรู้ไหมคะว่าความดีของเล่าปี่ถูกใช้เป็นกับดัก เขาเคยไว้ใจคนผิด ยอมอ่อนข้อ ยืมเมือง ยืมใจกับคนที่รอเวลาหักหลัง และทุกครั้งที่เขาถูกแทงจากข้างหลัง คนที่เจ็บที่สุดก็คือลูกน้อง และก็ประชาชนที่ตามเขามาด้วยความศรัทธา ความดีไม่ใช่เกราะป้องกันความเจ็บปวด ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้วางขอบเขต มันก็อาจจะกลายเป็นจุดอ่อนที่คนมองเห็นง่ายที่สุด คนบางคนไม่ได้มองว่าคุณใจดี เขามองว่าคุณยอมได้ และเขาก็ใช้ความยอมของคุณไปต่อยอดผลประโยชน์ของเขาเอง และก็อย่าหลงคิดว่าการเป็นคนดี ทุกคนจะดีกลับนะคะ ในสนามชีวิตจริง คุณจะต้องรู้จักเลือกว่าควรดีกับใคร เพราะถ้าว่าเกิดคุณไม่เลือก ความดีของคุณก็จะไปหลอกเลี้ยงคนผิด จนวันหนึ่งคุณก็จะไม่เหลืออะไรให้ใครอีกเลย นี่คือบทเรียนจากเล่าปี่ที่ไม่ได้สอนให้เลิกเป็นคนดีนะคะ แต่สอนให้คุณกล้าเป็นคนดีอย่างมีสติ อย่าให้หัวใจที่บริสุทธิ์กลายเป็นจุดที่ใครก็จ้องจะเหยียบ เพราะถ้าความดีของคุณไม่ได้มีกรอบ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับของฟรีที่ใครจะหยิบไปใช้ก็ได้ โดยที่ไม่เคยรู้สึกผิดเลยแม้แต่นิดเดียว ข้อ 12 ถ้าอยากจะเป็นคนที่ยืนได้นาน จะต้องรู้ทั้งเกมคน และก็เกมในใจตัวเอง คุณรู้จักคนอื่นดีแค่ไหนคะ แล้วคุณรู้จักตัวเองดีพอหรือยัง ในโลกที่เต็มไปด้วยเกม คนที่ยืนได้นานที่สุด ไม่ใช่คนที่รู้ทันคนอื่น แต่คือคนที่รู้ทันใจตัวเอง ในสามก๊กหลายคนเข้าใจว่าเป็นเรื่องของสงคราม เรื่องกองทัพ เรื่องของการชิงเมือง แต่ถ้าคุณมองให้ลึกกว่านั้น มันคือมหากาพย์ของใจคน เกมที่วัดกันด้วยสติ นิสัย และก็ศิลปะแห่งการเอาตัวรอด ขงเบ้งรู้ใจคน ก็เลยวางคนได้ถูกตำแหน่ง โจโฉรู้จิตใจมนุษย์ ก็เลยคุมทั้งมวลชนด้วยภาพลักษณ์ ส่วนเล่าปี่รู้หัวใจตัวเองก็เลยรักษาอุดมการณ์ได้แม้ว่าจะจนตรอก แต่คนที่พังคือคนที่คิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างแต่ลืมรู้ตัว ในชีวิตจริงก็เช่นกันค่ะ คุณอาจจะอ่านเกมคนอื่นขาด แต่ถ้ายังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองหวั่นไหวกับอะไร คุณก็จะโดนหลอกด้วยจุดอ่อนเดิมๆซ้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นความเหงา ความอยากยอมรับ หรือว่าความกลัวเสียหน้า เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณไม่ได้แพ้คนอื่น แต่คุณแพ้ใจตัวเอง ที่คุณไม่เคยเข้าไปคุยด้วยอย่างจริงจัง ถ้าอยากจะยืนให้นานในโลกที่เปลี่ยนเร็ว จะต้องรู้ทั้งเกมนอกใจและก็เกมในใจ อย่ารู้แค่เล่ห์ของคนอื่น แต่จะต้องมองให้ลึกว่าอะไรในใจคุณที่ยังไม่มั่นคง เพราะเกมที่อันตรายที่สุดก็คือเกมที่คุณเล่นกับตัวเอง แล้วก็แพ้เองแบบที่ไม่รู้ตัว และบทเรียนจากสามก๊กก็คือคนที่อยู่รอด ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่รู้ใจตัวเองมากพอที่จะไม่หลงกลแม้กระทั่งความอยากของตัวเอง และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ